สวัสดีค่ะทุกคน เรา Kimi Fukuyume นะคะ ตอนนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องคุณวาฬร้านชำนะคะ The WhaleStore นะคะ ก็จะเป็นตอนที่สามแล้วนะคะ เริ่มกันเถอะเนาะ ตอนที่สาม ฟื้นคืนชีพ ฉันลืมตาตื่นขึ้นมาเพราะแสงแดดที่แยงตา เมื่อควานสเปะสปะ หามือถือที่ข้างหัวเตียงเพื่อจะดูเวลา สิบเอ็ดโมง ก็ถือว่าได้พักผ่อนเต็มที่อยู่นะ เต็มที่เสียจนเผลอปิดนาฬิกาปลุกโดยที่ตัวเองก็จำไม่ได้ และตัดสินใจนอนต่อมันทั้งแบบนั้น อืม แต่เอาจริงๆ ตื่นขึ้นมาเองได้ตอน สิบเอ็ดโมงนี่ก็ถือว่าฉันต้องชื่นชมตัวเองแล้วนะ เพราะว่าฉันเคยทำพฤติกรรมแบบนี้ที่คอนโด รู้ตัวอีกทีก็ตื่นมันเสียค่ำเลย ลืมวันลืมคืนไปเลย กิ้งกิ้ง ฉันมองไปที่หน้าจอเมื่อเห็นว่าเป็นชื่อของเนยที่ปรากฏขึ้นมา เหงื่อมันก็ผุดขึ้นมาจากไหนก็ไม่รู้เต็มหลังไปหมด ทั้งๆที่ในห้องก็เปิดแอร์เย็นฉ่ำ ก็เพราะฉันพอจะเดาได้นะสิว่าเนยโทรมาหาด้วยเรื่องอะไร ฉันไม่ได้บอกเรื่องป๊ากับใครเลยนี่นา แขกเหรื่อในงานก็ต่างเป็นเพื่อนๆของป๊ากันทั้งนั้น แถมรูปภาพ ฉันก็เพิ่งจะมาโพสต์ในโซเชียล โดนด่าแหงๆ ไม่อยากกดรับสายเลยอะ ฮัลโหลจ้า ไม่ต้องมาทำน้ำเสียงกลัวความผิดเลย ทำไมแกถึงไม่ยอมบอก เสียงเข้มๆของอีกฝ่ายสวนขึ้นมาทันที จนฉันเผลอทำหน้าเบ้โดยไม่รู้ตัว ก็ไม่อยากรบกวนแกนี่นา โอ้ย หมดมาดคุณเลขาสวยเลิศกลัวอีเพื่อนสนิทจนหงอไปหมดแล้วฉัน เฮ้อ เราเป็นเพื่อนกันป่ะวะ กูเสียใจนะเว้ย โอ้ย ถึงขั้นขึ้นมึงกูแง่ ฉันขอโทษ ฉันได้แต่พยายามง้อเนย เพราะเวลาอีกฝ่ายหลุดพูดคำหยาบออกมาทีไร คือเนยได้หลุดการควบคุมตัวเองไปแล้ว แล้วโอเคไหม ให้ไปหาเปล่า เนยยังคงถามด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง จนฉันรู้สึกผิดที่ไม่ยอมบอกใครเรื่องป๊า ไม่ต้องไม่ต้อง ฉันอยู่คนเดียวได้สบายมาก เนยไปทำงานเถอะ ไว้เราค่อยนัดเจอกันนะ ถ้าแกว่างั้นก็ได้ เฮ้อ กลับมาเป็นปกติแล้ว ฉันเผลอถอนหายใจ หลังจากที่บรรยากาศกดดันเริ่มผ่อนคลายลง ทำไมจ๊ะ ไม่ชอบมึงกูหรอ เนี่ย ออกจะรำลึกความหลัง ป้า โตแล้ว แกก็สุภาพหน่อยค่ะคุณทนาย ก็ได้ก็ได้ เทคแคร์นะแก มีอะไรให้ช่วยก็บอก ฉันจะช่วยเต็มที่เลย เนยรีบวางสายไปเพราะดูท่าว่างานจะเข้าเพื่อนสนิทของฉันอีกแล้ว ยิ่งเราทำงานได้รายได้สูงมากขึ้นเท่าไหร่ เวลาว่างของเราก็ยิ่งมีน้อยมากขึ้นเท่านั้น ทั้งๆที่เนยยุ่งขนาดนี้ ก็ยังอุตส่าห์ปลีกตัวโทรมาหาฉัน คิดแล้วก็เศร้านะ ที่พอฉันโดนให้ออกจากงาน เพื่อนๆและน้องๆที่ทำงานต่างก็หายหน้าหายตา ไปราวกับว่าเราไม่เคยสนิทกันมาก่อน ฉันเปิดแอปเฟซบุ๊กของตัวเองขึ้นมาเพื่อแก้อาการฟุ้งซ่าน แต่มันกลับยิ่งทำให้ความรู้สึกด้านลบในใจของฉันแผ่ขยายขึ้นไปอีก เมื่อเห็นภาพถ่ายของแก๊งที่ทำงานอัปลงโซเชียลอย่างมีความสุข โดยที่ไม่มีฉันอยู่แล้ว มันก็รู้สึกเจ็บปวดชอบกล ทั้งที่เคยเป็นคนเด่นคนดังที่ใครๆก็เห็นความสำคัญแท้ๆ แต่ตอนนี้กลับไม่มีแม้แต่สักข้อความที่ทักมาให้กำลังใจกันยามฉันต้องเผชิญกับความทุกข์ยาก นี่แหละนะสังคมการทำงาน คบกันเพื่อผลประโยชน์จริงๆ พอฉันหมดประโยชน์ก็จะถูกเขี่ยทิ้ง มันก็เป็นเรื่องธรรมดา เฮ้อ ความจริงก่อนที่จะมาทำงานด้านสายเลขา ฉันเรียนจบทางด้านอักษรศาสตร์มา พอจะมีความรู้ในด้านภาษาอังกฤษอยู่พอตัวเลยล่ะ จึงทำให้สามารถทำงานเป็นเลขาได้อย่างราบรื่น ลำพังก็ไม่คิดว่าการนั่งเฝ้าร้านชำขายของจะสามารถประทังชีพได้หรอกนะ มันก็ต้องหาอาชีพเสริมทำไปบ้าง ซึ่งงานแปลภาษาก็เป็นตัวเลือกที่ดี ไม่ต้องขยับไปไหน แค่ใช้สมองและสองมือ อีกทั้งยังสามารถขายของได้อีกด้วย ก็พอจะทำให้หายเบื่อได้บ้างแหละนะ แต่ตอนนี้ขอพักให้หายเหนื่อยก่อนแล้วกัน เมื่อตัดสินใจที่จะพักก็คือพักจริงๆ ฉันใช้ชีวิตอย่างเรื่อยเปื่อยเป็นเวลาราวๆกว่าสัปดาห์ กิจวัตรประจำวัด กิจวัตรประจำวันส่วนใหญ่คือ เอาแต่กินกับนอน ยามว่างก็ดูซีรีส์ อยู่แต่กับบ้านจนรู้สึกว่าได้เวลาแล้ว ที่ฉันจะต้องจัดการกับชีวิตของตัวเองต่อจากนี้เสียที แต่แค่มองดูก็เหนื่อยแล้ว ยอมแพ้ตอนนี้เลยดีไหม ฉันที่ยืนกำไม้ปัดขนไก่มองสภาพข้าวของภายในร้านอย่างปลงตก ฉันโทษว่าเป็นเพราะฉันไม่ ฉันเคยชินกับการที่อยู่ในห้องคอนโดที่มีพื้นที่ใช้สอยอย่างจำกัดมากจนเกินไป จึงไม่ค่อยถูกกับการทำความสะอาดแบบจริงจัง แต่ในเมื่อเป้าหมายของฉันในวันนี้ก็คือการทำความสะอาดร้านแบบขนาดใหญ่ ฉันจะยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่มไม่ได้ ขนาดเจ้านายสุดเรื่องมาก ลูกค้ากวนประสาท หรือแม้แต่การประชุมอันแสนโหดร้ายฉันก็ผ่านมาหมดแล้ว แล้วจะมายอมแพ้กับเรื่องแค่นี้มันได้เหรอ เสียศักดิ์ศรีหมด งั้นก็เชิญคุณลูกค้าชำระเงินที่เคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ จ่ายด้วยบัตรเครดิตนะคะ ฉันมาทำอะไรณที่แห่งนี้น่ะหรอ ก็มาซื้อเครื่องทุ่นแรงอย่างไรล่ะ ว่ากันว่าศักดิ์ศรีน่ะกินไม่ได้ แต่เงินน่ะใช้แก้ปัญหาได้ การตัดสินใจซื้อเครื่องทุ่นแรงมันก็เป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่หรอ และใช่ นอกจากเครื่องดูดฝุ่นที่ฉันตัดสินใจขับรถกลับไปเอาที่คอนโด เจ้าโรบอททำความสะอาดนี่ก็นับว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่เลว ก็ซื้อมาแล้วนี่เนอะ มันถอยหลังกลับไม่ได้แล้ว ไหนๆก็ได้ออกมาสูดอากาศนอกบ้านในรอบสัปดาห์ ฉันจะฉันจึงตระเวนไปทั่วให้คุ้มค่าเสียเวลาหน่อย เดี๋ยวรถยนต์ที่รักจะรู้สึกน้อยใจที่เจ้านายสุดสวยไม่ขับออกมาเที่ยวเลย การได้ขับรถพร้อมกับปล่อยความคิดให้ล่องลอยไปด้วย ก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายจิตใจที่ดีเหมือนกัน มื้อเย็นของฉันจึงมาจบลงที่ห้างสรรพสินค้าใกล้บ้าน สั่งอาหารมาส่งที่บ้านทุกวัน ออกมานั่งกินที่ร้านบ้าง ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศดี นอกจากจะได้ดื่มด่ำกับอาหารแสนอร่อยแล้ว ฉันยังมีเป้าหมายจะมาซื้อหนังสือที่นี่อีกด้วย ถึงในพินัยกรรมของป๊าจะเขียนแค่ว่า ยกบ้านหลังนี้รวมไปถึงร้านขายของชำเล็กๆให้เป็นมรดกแก่ฉัน ไม่ได้บอกว่าต้องการว่าจะให้ฉันดูแลมันต่อไป แต่ฉันก็คาดเดาคำตอบจากป๊านั่นแหละ ได้เป็นอย่างดีว่า คงบอกให้ฉันทำจะทำตามใจตัวเองนั่นแหละ ถ้าเป็นเมื่อก่อนฉันคงตัดสินใจได้ในทันที จะให้มาอุดอู้อยู่ร้านขายของชำแถบชานเมืองแบบนี้เนี่ยนะ ไม่มีทางเสียหรอก หรือไม่ก็คงแก้ปัญหาโดยการประกาศขายบ้านมันเสียเลย แต่ตอนนี้ฉันก็คิดว่ามันก็ดีเหมือนกัน ที่ฉันจะได้กลับมาพักใจที่นี่ หลีกหนีจากโลกอันแสนโหดร้ายไปสักพัก เพราะป๊าจากไปกระทันหัน ฉันเองก็ไม่พร้อมที่จะมานั่งเปิดร้านขายของตอนนี้ ทำให้สถานะของร้านชำตอนนี้ก็คือปิดกิจการไปอย่างน่าเสียดาย ซึ่งจะเปิดร้านอีกครั้งทั้งที ฉันก็อยากจะเปิดตัวให้แบบอลังการ แกรนด์โอเพนนิ่งไปเลย ฉันจึงอยากจะศึกษาวิถีแห่งการสร้างแบรนด์เพิ่มขึ้นอีก แต่แล้วก็ต้องผิดหวัง เพราะว่าร้านหนังสือในห้างดังกลับมีหนังสือที่ฉันต้องการให้เลือกน้อยเสียจนน่าละเหี่ยใจ ขณะที่กำลังรู้สึกเซ็งๆอยู่นั้น ฉันก็นึกขึ้นมาได้ว่าไม่ไกลจากบ้านของฉัน มีมหาลัยเพิ่งเปิดใหม่อยู่ จึงได้พาตัวเองมายังร้านขายหนังสืออันใหญ่โตของมหาลัย หวังว่าการแต่งตัวของฉันจะไม่แปลกตามากนัก เพราะรอบตัวของฉันในตอนนี้ได้ถูกห้อมล้อมไปด้วยเด็กมหาลัยวัยกระเตาะ ผู้หญิงอายุสามสิบอัพแบบฉัน เห็นแล้วก็รู้สึกแสลงใจชอบกล ป้าพอจะกลมกลืนกับพวกหนูได้ไหมอะลูก แซวตัวเองพอแสบๆคันๆ ก็กลับไปโฟกัสหนังสือจำนวนมากที่เรียงรายอยู่บนชั้น โอ้โห เยอะจนตาลายเลย นี่แหละนะ แหล่งความรู้ชั้นดี แต่การมีตัวเลือกเยอะเกินไปก็ส่งผลเสียอยู่เหมือนกัน แล้วฉันควรเลือกเล่มไหนดีล่ะ เอ่อ คุณสนใจหนังสือเกี่ยวกับการตลาดหรอคะ ขณะที่กำลังจะก้มเสิร์ชในสมาร์ทโฟน ก็มีเสียงทักขึ้นมาเสียก่อน ให้เราแนะนำให้ไหมคะ เป็นผู้หญิงที่ยิ้มจนตาหยีเป็นเส้นตรง และแม้อีกฝ่ายจะสวมเสื้อยืดธรรมดากับกางเกงขาสั้น ทำผมทรงจุกซาลาเปาสบายๆแต่กลับน่าเอ็นดู เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันคนแปลกหน้านี่หว่า แล้วคนแปลกหน้าจะมาคุยอะไรกับฉัน น่ากลัวชะมัด เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าก็ไม่รู้ คิดพลางขยับรักษา ระยะห่างโดยอัตโนมัติ ก่อนจะจ้องหน้าอีกฝ่ายเพื่อเป็นการยืนยันว่าคำพูดเมื่อกี้น่ะพูดกับฉันใช่หรือเปล่า เราเห็นคุณยืนอยู่ตรงนี้สักพักแล้ว อยากได้หนังสือแนวไหนหรอคะ รอยยิ้มที่ส่งมาให้ตรงๆ แสดงถึงความจริงใจที่มีให้ แต่ขอโทษนะ ฉันก็ยังไม่ไว้ใจคนแปลกหน้าอยู่ดี ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมาก ฉันตอบปฏิเสธความหวังดีที่เธอคนนั้นหยิบยื่นมาให้ มือรีบคว้าหนังสือเล่มหนึ่งที่มีสัญลักษณ์เบสเซลเลอร์ และรีบเดินมาด้วยความรู้สึกแปลกประหลาดนิดหน่อย เอาจริงๆนะ ฉันก็ไม่ชินเท่าไหร่ที่จะต้องพูดคุยกับคนที่ไม่รู้จัก แถมอยู่ดีๆจะมาแนะนำหนังสือ ดูไม่น่าไว้ใจเอาเสียเลย เอ่อ คุณคะ ผู้หญิงคนนั้นยังคงเดินตามฉันมาและพยายามจะชวนคุย นั่นยิ่งเพิ่มความหวาดระแวงให้แก่ฉันเข้าไปใหญ่ ไม่สนใจค่ะ คือฉันได้หนังสือที่ต้องการแล้ว ขอตัวนะคะ ฉันพูดปฏิเสธ และมองไปอีกฝ่ายด้วยความไม่วางใจ เดี๋ยว ฉันรีบสาวเท้าเดินจากไปโดยไม่คิดที่จะอยู่ฟังคำพูดของคนแปลกหน้าต่อ ซึ่งเหตุการณ์หลังจากนั้นก็สงบสุขดี ไปจนถึงตอนที่ฉันกำลังจัดหนังสือเข้าชั้น ถึงได้หวนนึกถึงเรื่องในห้าง ฉันก็แอบทะเลาะกับตัวเองในใจว่าถ้าไม่รีบเดินหนี อาจจะได้หนังสือดีๆติดไม้ติดมือกลับมาบ้าน ก็ไม่ได้หมายความว่าเล่มที่ฉันหยิบติดมือมามันจะไม่ดีนะ แต่ผู้หญิงคนนั้นก็หน้าตาดูไม่มีพิษมีภัยเลย ไม่ได้สิวาน แกจะไว้ใจคนที่ไม่รู้จักไม่ได้นะ ขนาดคนที่แกคิดว่าแกรู้จักเขาดี แกยังโดนสวมเขาเลย กับผู้หญิงหน้าตาน่ารักคนนี้เหมือนกัน ไม่ว่าใครก็ไว้ใจไม่ได้ทั้งนั้นแหละ จบตอนที่สามนะคะทุกคน พรุ่งนี้ค่อยมาต่อตอนที่สี่นะคะ เราจะบอกว่าเราจะหยุดอ่านจนถึงฉาก เอ็น ซี นะคะ พอจาก เอ็น ซี ปุ๊บ ให้คุณไปอ่านเอง <laughs> นั่นแหละค่ะ ที่เราจะบอกคุณไว้นะคะ ก็เหมือนเรื่องที่แล้ว อย่างเช่นเรื่องดินไม่มีวันรักก็เหมือนกันนะคะ พอบทที่เจ็ดปุ๊บ มีฉาก เอ็น ซี ปั๊บหยุดเลย <laughs> โอเคนะคะ เราเราบอกไว้แค่นี้นะคะว่า เรื่องนี้ก็รอลุ้นนะคะ ว่ามันจะจบถึงตอนที่เท่าไหร่ จะมีฉาก เอ็น ซี ตอนไหนนะคะ ก็อาจจะอาจจะนานอยู่นะคิดว่านะ อืม ไม่ค่อยมีเร็วๆ ไวๆ เหมือนเรื่องนู้นหรอกค่ะ <laughs> คงจะคงได้ฟังกันอีกนานอยู่มั้ง โอเคค่ะ เราเจอกันใหม่นะคะทุกคน